เอางี้โก
กู
โกจะลงโกลงไปเลย
กูไม่ลงหรอก
เอาลงไปเลย
กูบอกกูไม่ลง
แล้วเราตั้งแต่วันนี้นะ จะเหยียบครั้งนี้ครั้งสุดท้ายนะ
แต่ไอ้คน
อ่าเพราะโกเป็นคนพูดว่าหนึ่ง ผมไปเอาเงินอบจตรงไหน
บอก
ว่าติดลบผมบอกว่ามันติดลบติดลบ เอาเงินสจไปกี่สิบประมาณหกสิบล้าน
ชีวิตผมอะจะบอกให้โกนะเงินยี่สิบล้านน่ะผมบอกว่าโกจะมาเรียกเงินผมยี่สิบล้านเงินยี่สิบล้านเนี่ยผมให้พ่อ ผมพูดหรือเปล่า
มีความหมายอะไร
ผมพูดหรือเปล่าว่าโกไม่ลงเลือกตั้ง
โอ้โห รับ
กูก็ไม่กูก็ไม่อยากได้เป็นอยู่แล้ว
อ้าว ผมทำอะไรมาให้โกมา
นะ
ผมทำอะไรให้โกมาทั้งชีวิต
กูรู้
ผมทำอะไรมาให้โกทั้งชีวิตผมติดคุกมาโกไม่เคยช่วยเหลือผมเลย
กูไม่กูว่ากูไม่ดีนะ
อ่ะแล้วผมก็ไม่เคยพูดอะไรสักคำหนึ่ง
เออกูไม่
และครั้งนี้พอ ผมมีโอกาสที่จะทำอย่างนี้ผมก็ทำเพื่อใครแต่โกก็โทรไปบอกผู้นายกทุกคน
โอ้เนี่ยเขาโอ้โหกู
ก็โทรไปไม่เป็นไรโทรไปเลย
โอ้โห
เอาที่แข่งได้หมดเลยได้
โอ้โหก็สิบล้าน
อ่า
ผมก็สิบล้านนะ
เอาที่แข่งได้เลยทั้งคนแข่งได้หมด
ผมไม่ได้แข่งกับน้องเพื่อผมผมรู้ว่าถ้าผมแข่งกับน้องผมก็แตกกันแล้วคะแนนมันไม่มีใครได้หรอก
โอ้ไม่มีปัญหานะผมอะนะผมก้าวมาแล้วโกจะส่งใครแข่งโกส่งเลย
กูกูกูแข่ง
ไปส่งลงแข่งได้หมดเลยส่งได้หมดเลย